สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้ที่บ้านผมนี่ฝนตกเยอะมากเลยนะครับตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับ ก็ตามพยากรณ์อากาศว่าไว้ก็น่าจะอีกสัก สองสามวันเลยนะครับ ภาคเหนือนะครับ มาวันนี้นะครับมีมีดโบวี่นะครับโบลี่อ๋อโบวี่ล้วนๆเลยนะครับ เป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อนนะครับเหล็กใบเลื่อยวงเดือนเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กเทียบเท่ากับเหล็ก เอส เค ไฟว์ เหล็ก แอล หก เทียบเท่ากับเหล็กนอกได้เลยนะครับมีความแข็งความเหนียวนะครับเป็นเหล็กที่ดีมากๆเลยนะครับข้อเสียก็คือเสียอย่างเดียวคือ ไม่ค่อยต้านสนิมครับนะไม่เหมือนกันเหล็กพวก ดี ทู ดี ซี ห้าสิบสาม เหล็ก Chipper Steel เหล็ก เอส เค ดี สิบเอ็ด เหล็ก วี จี สิบ หรือเหล็กนอกพวกนั้นนะครับพวกนั้นมันต้านสนิมดีกว่านะครับแต่ตัวนี้ไม่ไม่ค่อยต้านเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ว่ารูปแบบแล้วก็วัตถุดิบที่เราหามาได้คือเหล็กใบเลื่อยวงเดือนเนี่ย โอเคบ้านผมมีเยอะ เราก็ต้องนำมาแปรรูปเป็นมีดนะครับใช้งานแล้วมันดี ก็ยังว่าติดข้อเสียนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ มายังราคาเดิมนะครับราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับชุดนี้ครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับได้กาดทองเหลืองปิดหัวท้ายนะครับนี่ปิดตรงนี้แล้วก็ปิดท้ายด้ามด้วยนะครับชุดนี้ด้ามไม้พยุงสวยๆเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทไม่มีซองใส่มีดนะครับ เอามาดูเล่มที่หนึ่งครับ ไซส์มาตรฐานเลยสวยงามใช้งานก็ได้ สะสมก็ดีนะครับเพราะว่างานเกรดระดับพรีเมียมเก็บงาน เก็บงานเนี้ยบจริงๆนะครับ เป็นงานผิวไฟขัดผิวกึ่งเงา ใบมีดยาว เก้าจุดสอง นิ้ว ใบมีดกว้าง สอง นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิลครับ นี่ สวยงามมากครับ เซฟกาดทองเหลือง ด้ามไม้พยูง ปิดท้ายด้ามด้วยกาดทองเหลืองอีกทีหนึ่งนะครับนี่ นี่ไม้พยูง ลายสวยมากนะครับนี่เล่มที่หนึ่งนะครับ เจาะใส่หมุดตรงกันเสียบสองจุดนะครับ สองจุดนะครับเจาะได้เหล็กตัวนี้เจาะได้ ถ้าเป็นเหล็ก chipper steel เนี่ย ยากนะเจาะยากจริงๆ รูปแบบด้ามมาใน body แบบใหม่นะครับครับหลังเว้านิดนึงหน้าเว้าหน่อยนึงสวยเวลาจับตัวเนี้ย ล็อกเลยเนี่ยล็อกเลยนะครับ เห็นไหมครับล็อกเลย ตัวนี้ล็อกอุ้งไว้ตัวนี้ล็อกนิ้วก้อยไว้ เนี่ย เป๊ะเลย <laughs> ออกแบบมาแบบใหม่นะครับ แบบนี้คือเราใส่ใส่เต็มกำลังได้เลยเพราะมันล็อกไว้มันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปครับเล่มที่สอง ใบมีดยาว เก้าจุดสอง นิ้ว กว้าง สอง นิ้ว สันหนา ห้า มิลครับ ด้ามครับ ตัวนี้สีแดงเข้มด้ามเข้มจนมืดนะครับฉ่ำๆมืดๆเลย แต่ไม่ใช่สีดำนะครับแดงฉ่ำมืดเลย เล่มที่สามครับ ใบมีดยาว เก้าจุดสอง นิ้ว กว้าง สอง นิ้ว สันหนา ห้า มิลครับ ด้ามจับครับ ไม้พยูงนี่มีเสน่ห์จริงๆครับ อ่ะต้องมองมุมนี้แหละครับ เพราะว่ารีวิวในห้องแสงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เล่มที่สี่ครับ ใบมีดยาว เก้าจุดหนึ่ง นิ้ว กว้าง หนึ่งจุดเก้า นิ้ว ด้ามสวย ด้ามเราใช้ไม้ชิ้นเดียวนะครับไม่ได้ใช้ไม้สองชิ้นมาประกบกันนะครับไม่งั้นมันไม่ทนนะครับต้องเป็นไม้ชิ้นเดียวเท่านั้น เล่มที่ห้าครับมาในแนวขัดขาวนะครับขัดขาวกึ่งเงา ความยาว เก้าจุดสอง นิ้วความกว้าง สอง นิ้วสันหนา ห้า มิลครับ นี่เป็นรอย คราบมือนะครับ เป็นธรรมดาครับของ ใบมีดขัดกึ่งเงาเนี่ยจับนิดจับหน่อยเป็นรอยมือนะครับ เนี่ยเห็นเงาไหมครับเงาสีดำๆตรงนี้ครับ เนี่ยเห็นนิ้วผมด้วย เงามาก ด้ามจับ เป็นรอยมืออะไรไหมครับ ต่อไปครับเล่มที่หก ใบมีดยาว เก้าจุดสอง นิ้ว กว้าง สอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล สวยงามมากครับ เอาละครับ ชุดนี้มีอยู่ทั้งหมด หก เล่มนะครับ เป็นแบบผิวไฟอยู่ สี่ แล้วก็ขัดขาวอยู่ สอง นะครับ เซฟกัดทองเหลืองด้ามไม้พยุงทั้งหมดนะครับ มีเล่มนี้เล่มเดียวครับที่ ที่ความยาวและความกว้างหายไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วนะครับ นิดนิดเดียวนะครับ ที่เหลือก็ใบยาว เก้าจุดสอง กว้าง สอง นิ้วนะครับ มีเล่มนี้เล่มเดียวที่ใบยาว เก้าจุดหนึ่ง ใบกว้าง หนึ่งจุดเก้า เท่านั้นเองนะครับผม ก็ราคาเท่ากันทั้งหมดครับ ราคาเล่มละ หนึ่งพันหกร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ราคานี้ไม่มีซองใส่มีดให้นะครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทไม่มีซองใส่มีด เพราะว่าซองใส่มีดที่ผมมันราคาแพงนะครับ ราคาแพงก็เพื่อนๆ คือหลักๆเลยเนี่ย ช่องขายมีดนะ ลูกค้าต้องการมีดที่ถูกที่สุด ถูกจน ถูกจนแบบว่า ไม่คำนึงถึงคุณภาพสักเท่าไหร่นะครับ อยากได้ถูกจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ลดราคาลงมาแบบถูกสุดๆแล้วนะครับ ค่ายอื่นไม่สามารถขายในราคานี้ได้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนี้นะครับ ค่ายอื่นไม่สามารถขายได้เลยนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางไม่มีสองใส่มีดนะครับผม สวัสดีครับ